เข้ามา สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวจ้า จะสิกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวนี่ละ มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำแพ้กันตะหน่อย
สวัสดีเด้อครับอีพออีแม่ทุกคนครับผมมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันครับ นะ
คนหลาย
ลุงป้านาอา อีพออีแม่ทุกคนมา มากินกับลูกกับหลานครับผม เอาขยะมาใส่นี่นะ ถุงอย่างเฮีย มา พี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ใส่เลยค่ะ
น้ำแข็งใส สิบบาท
นี่นี่ไป พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่า นี่นี่รับปริญญาแล้ว รับบัณฑิตน้อยแล้วคือได้ไปโรงเรียนอีก โรงเรียนเพิ่นยัง ทำบ่ทันปิดเทอม
จ้า
กะก็เลยให้ไป
สิ้นเดือน
กะ ทั้งที่จริงเพิ่นจบแล้วล่ะพี่น้อง
ไปก็ได้บ่ไปก็ได้ใช่ไหม
อืมเพราะว่าเพิ่นจบแล้วเนี่ย
ครู ยอม เพิ่นคิดฮอดหมู่เพิ่นก็เลยให้เพิ่นไปจนกว่าสิปิด
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวจักบาทเนี่ย
สี่สิบ
ฮะ
สี่สิบ
พอกินคำเดียวหมดเด้นี่ <laughs> อืม หมดเลย
อืม ของข่อยคือได้หลายแท้
เพิ่นใส่บะหมี่ก้อนเดียวของข่อยแสดงว่าโอ้ยใส่ผักหลายๆค่ะสัตว์ <laughs> อืมใส่ผักหลายๆพี่น้อง
แล้วมัวแต่เว้า
อืม
ลูกค้าเราหลายพร้อม
โอ้
เขาเจ้ามีงานบวช
งานบวชผู้ใด
เนี่ยบ้านหลังไหน
หลังใดเฮียนเฮาเฮียนเดียวนี่
หลัง
หลังใด
หลังที่เจ้าห้องว่ามีงานแสดงงาน
หลังใดวะ บ้านใดน่ะ
บ้านของคุณ
เจ้าซื้อบ้านของคุณบ่
อืม คือบ้านแม่พัดประสือ แต่ว่าคนไปงานบวชเนี่ยนั่งไปกินอยู่หั่น
งานบวชผู้ใด
เอาเขาเจ้าตั้งเต็นท์ที่เขาเจ้าปิดทางบ่ให้ผ่านเนี่ย ที่เจ้าฮ้องเอิ้นใส่เพิ่นเพิ่นห้อยดอกสะแบงอยู่หั่นเรือนขายเสื้อผ้าเรือนมีรถตู้ หลังสุดท้ายทางมาบ้านป้ากีน
แล้วซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านเด้อ
ร้านนั้นใหญ่ๆคนเขาเจ้ามาแต่ทางพุ่นมากินเขาเจ้าว่ามางานบุญกับบ้านเรา
มาจากงานบวชบ้านน้องคุณ
อืมเขาเจ้าเลยกิน
ติ
มื้ออื่นมีหมอลำ
อืม อืมก๋วยเตี๋ยวร้านไม่ใหญ่ๆก็แซ่บจ้ะ
แซ่บอยู่เด้อ
อืมใช้ได้อยู่ ใหญ่แซ่บแซ่บ
เนื้อเราเปียอยู่ครับ
อืม ใส่ได้เลย
สู่บ้านเมืองไผได้อยู่
บ้านเมืองไทยติดท็อปสิบ
จักโมงแล้วน่ะเขาบ่มีนาฬิกา
สองโมงเอา สองโมงกว่าล่ะ
แม่นสิบ่
อืม ลูกสามมาคือ ผู้ใดอยากได้ปลารส ปลาคอ เฉพาะปลารสบ่
ทุกปลาหนึ่งกิโลขึ้น
เนี่ย โปรโมชั่นพิเศษแถม แจ่วบองหนึ่งกระปุก
อืม เลือกได้มีสุกกับดิบ อืมลูกชิ้นแล้วก็แซ่บ
แจ่วบองมูลค่าหนึ่งร้อยบาทพุ่นเนี่ย
แม่น
บ่แม่นปุกน้อย ซ้ำกะปินี่เด้อบ่แม่นเด้อ
ปลูกใหญ่เลยที่เขาขายเลย
อืม เอาไปกินครับ ทอดปลา รับรอง
แซ่บ
สนใจสั่งซื้อได้ คอมเมนต์แรกใต้คลิป
อืมแซ่บ
อืมครับ เฮ็ดงานเพิ่น
เกือบลืมลูก
อืม แบ่งกัน ไปบ้าไปส่ง
แปด
แพทเจ้าไหนไปส่ง
รถเย็น
รถเย็น
วนถามหาเจ้าอยู่ ว่าเจ้าไปเฮ็ดงานบ่เหรอ ว่าบ่ ก่อสร้างกันหนักโพดแล้ววะ
อืมเหี้ยแตก
น้ำแข็งใส
อืม ครับ
ตอนแรกสีงามๆขี่รถมามันนั่นสีจืด
มันไล่หรอ
จ้ะ ก็ว่ากันยังแซ่บอยู่ อืม ฮ้อนๆกินเย็นๆคือแซ่บ
อืมโทรศัพท์
อะไรอะ บ่เคยมีคนโทรมาหาข่อยจักเที่ย
พี่น้อง
โทรมาขายไข่มดแดงเอาอยู่บ่
ฮะ
ไข่มดแดง
ผู้ใด
โอ้
เอาอยู่ ก้อยกินมา
ฮัลโหล จ้า
ก้อยกินมาแล้ว
มีบ่ เอาอยู่ สอง อยู่นอกทุ่งเพีย เอาสองหมกแล้วโอ จ้าจ้าจ้า
ได้ไปเงี้ยเกมเหรอ
บ่อัน บ้านดอนแก้วนะ
เนี่ย
เออ
เนี่ยแก
แสดงว่ามันอยู่พุ่น
อ่ะมันคือคือกีรัดมันนี่เหรอ
กำลังอันนี้อยู่กำลังทิกอยู่
อยู่
กำลังไล่แม่ออก
อืม ไข่มดแดง หลาน
กำลังทิกอยู่หั่น
โอ้
ไปเงี้ยบ่ได้ง่ายๆเด้อ หมดกัด
ซึ่งหมดตึงห้องแล้ว
อืม ผู้ใดบ่ทนนี่บ่ได้เงินเขาเจ้า
ก็จะไปหาแง่น้ำห่วย
แต่ว่ามันราคาดีก็แม่นอยู่แต่ว่าเวลาหมดกัดแล้วพอมาบ้านมันออกร้อน
แม่ มันหาของใคร ไปไหม ไป ไปไหม ไก่ยังหาของใคร
ไข่มดแดงแง่มาใหม่ๆมันเป็นตากินอยู่พี่น้อง เป็นตาเฮาเป็นตากินอยู่
อืม แซ่บเลย
เนาะแซ่บอยู่
โอ้ยเนี่ย โอ้ย
บึงค่าไฟมาแล้วบ่
จักดับ
อื้อแต่หน่อยกิน ตอนแรกเพิ่นส่งที่บ่อยากเด้
อืม
แม่นบ่
อ้าวบักนี่
ไปพี่น้องจ๋าไปก่อน
นี่
ยัดแตนให้เด้อน่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเพชรสิไปรับเนเน่